เดี๋ยวก่อน ร้านดูโคตรดี แต่ทำไมบ้านเราเป็นแบบนี้อยู่เนี่ย ให้น้องๆหนูๆทุกคน ครั้งนี้เรามาเจอกันซิมแจม ซึ่งครั้งที่แล้วเราเปิดบริษัทขายรูปภาพ พูดง่ายๆเลยเป็นบริษัทที่โกงโคตรเลย ทำมาแค่หนึ่งสัปดาห์ มีตังค์หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันอ่ะ คิดดู ซึ่งครั้งนี้เราจะมาเปลี่ยนอาชีพดูบ้าง เราจะดูว่าอาชีพที่แบบว่าได้เงินน้อยๆหน่อย ไม่เอาแบบว่าโกงขนาดนั้น และไหนๆเพื่อนก็เปิดคลิปมาแล้ว ก็ขอให้ดูสักนิดหนึ่งแล้วกันเอาละครั้งนี้ร้านที่เราจะเปิดขอเป็นร้านคาเฟ่เล็กๆแล้วกัน อ่าร้านคาเฟ่ของเรา โอ้โห พื้นที่เราก็กว้างแฮะ เอาร้านคาเฟ่ของเราอยู่ใกล้ๆบ้านดีกว่า ประมาณนี้ นี่ เอาไว้ประมาณนี้ดีกว่า ดีกว่าใกล้ๆบ้าน ต่อไปก็คือต้องมีบันไดด้วย เออ บันได บันไดทางขึ้นร้านก็ประมาณนี้ ได้แล้ว ได้แล้ว ต่อไปต้องมีราว ราวจับนิดนึง บันได บันได สิบบาท นี่ไง บ้านไม้ เราต้องเน้นสีแบบนี้ โซนนี้เราจะเป็นโซนบ้านไม้ของเรา ต่อไปเราต้องลงกรอบได้อยู่นะ อันนี้ คาเฟ่ของเราไม่ต้องใหญ่มาก ถ้าจำไม่ผิดมันเรียกว่าเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ปิ้งย่าง ไม่ใช่ นี่ไง เราขี้เกียจทำอะไรเยอะแยะ <laughs> เราเอาเคาน์เตอร์มาตรงๆเลยดีกว่า แล้วก็ตรงนี้เราจะใส่กำแพงแล้วก็ใส่ประตูเข้าไป ปั๊บ เรียบร้อย แล้วก็มีประตูให้พนักงานเข้าไป ซึ่งประตูตรงนี้เราจะต้องเอาเป็นประตูใสนิดนึง มันล็อกได้หรือเปล่าอ่ะ ประตูเนี้ย น่าจะล็อกไม่ได้นะ เฮ้ย ล็อกได้ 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 นี่ไง มันมีกรอนตรงนี้ แสดงว่ามันล็อกได้ ต่อไปก็คือ เฮ้ย มันต้องมีโซนห้องน้ำนี่นา นี่ไง เอาไว้ตรงนี้ละกัน ต่อออกมาอีกหน่อย โอเค ห้องน้ำเราจะโซนประมาณนี้ ประตูทางเข้า เอาอันนี้ก็ไม่เร็ว ใส่อันนี้ไปเลยละกัน หน้าต่าง หน้าต่างของเราจะเป็นหน้าต่างกระจก นี่ไงตรงนี้จะได้เห็นข้างนอกชัดเจน แล้วก็จะมีโต๊ะนั่งกินอาหารกัน โต๊ะเราจะต้องดีสักนิดนึง ในเมื่อเรามีงบประมาณสูงนิดนึง เราจะต้องทำให้ดีที่สุด ร้านของเรามันจะเป็นที่น่าจดจำไปตลอดกาล <laughs> ต่อไปก็เอาโซฟามาเลยละกัน โซฟาเราจะต้องเน้นนั่งสบายสบาย สี่ร้อยเลยนะโซฟาอันนี้ โคตรสูงเลย อ้าว อันนี้เล็ก ไม่ใช่ อันใหญ่เมื่อกี้อยู่ไหนอะ อันใหญ่ อ๋อ อยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีโซฟาตัวเล็ก โซฟาตัวเล็ก โอ้โห เดี๋ยวก่อน ไอ้ฝั่งนี้นั่งติดห้องน้ำเลย จะเหม็นปะเนี่ย ฝั่งนี้จะต้องเป็นโต๊ะสูงๆอะ แล้วก็เอาเก้าอี้มาวาง โอเค ลูกค้านั่งกินได้แล้วตรงนี้ ส่วนตรงนี้จะเป็นโซนยืนรอ โอเค แล้วก็ประตูห้องน้ำ เกือบลืม จะต้องบอกเขาหน่อย อ่า อันนี้คือประตูห้องน้ำนะ ไม่ได้ นี่ ต้องเอารูปหันออกมาอย่างนี้ โดยในห้องน้ำเราก็จะไม่ใส่อะไรมาก ก็จะเป็นพวกชักโครก แล้วก็ที่ล้างมือ ที่อาบน้ำไม่มีให้นะ เอาต้นไม้มาใส่ดีไหมเนี่ย ปุ๊บปุ๊บ โอ้โห เป็นดงเลย แล้วก็มีกระจกติดข้างบน กระจก กระจกเจ้าขา จะเอากระจกอันไหนดีมาติด เฮ้ย เล็กไป ไม่สวย ไม่สวย โอ้โห จะนั่งดูตัวเองเหรอ เอาไว้ทำเป็นห้องซ้อมเต้นดีกว่า ถ้าจะใช้อันนี้ เฮ้ย อันนี้ก็ได้อยู่ แต่ว่ามันใหญ่เกินไปไม่เอา ไม่มีอันที่ดีกว่านี้แล้วเหรอเนี่ย เออ เฮ้ย อันนี้ได้อยู่ อันนี้แหละมา ผนังของเราขอเป็นผนังไม้ ออกไม้ๆหน่อย เฮ้ย ลึกลับเกินไปแบบนี้ เราขอเป็นอิฐละกัน ให้รู้สึกเหมือนมันเป็นอิฐหน่อย ข้างในเราต้องเปลี่ยนสีนิดนึง สีฟ้าไม่เข้า ต้องเป็นสีที่ดูแล้วมันรื่นรมหน่อย เฮ้ย ข้างในเกมเซ็นเตอร์หรือเปล่าเนี่ย ไม่เอาอันนี้
หรือว่ามันไม่มีไฟอะติดไฟให้ก่อนดีกว่าเฮ้ยไฟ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 ฉาไฟไฟอยู่ไหน ไฟเรามีอยู่ในดวงใจของเราอยู่แล้วต้องนี้ เล็กแต่สว่างสว่างโคตรโอเคมีเครื่องปรับอุณหภูมิแล้วเฮ้ยนี่ไงพอมันสว่างแล้วก็ดูใช้ได้แค่นี้เอออันนี้แหละไม่เรื่องมากแล้วเฮ้ยลืมลืมไปได้ยังไงเทพื้นยังไม่ได้เทเราจะป้องกันวันฝนตกก็คือเผื่อมีลูกค้าเขาไปเหยียบข้างนอกเข้ามาแล้วก็มันจะลื่นหรือว่าเอาพื้นธรรมดาธรรมดา อันนี้ก็ออกสว่างไปเลย พื้นไม้ ใช้ได้เอออันนี้แหละสไตล์ modern modern หน่อยต้องติดเครื่องกันไฟไหม้เออตรงนี้ กันไฟไหม้หน่อยนะ เดี๋ยวทำอาหารไปแล้วไฟมันไหม้ เฮ้ยมันต้องมีโซนล้างมือสิโอ้ล้างมือก็ไม่เป็นทางในห้องน้ำแหละต้องมีต้นไม้ประดับนิดนึง
เออวางตรงนี้ดอกซากุระเออร้านออกมาดีเฮ้ยเกือบลืมเกือบลืมนี่ไงลืมลืมทำหลังคาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนห้องน้ำจะไม่มีระบายอากาศเลยเหรอเอาไงดี หาของตกแต่งแต่ละชิ้นหาโคตรยากเลยเอออันนี้ก็ถือว่าเล็กก็พอประมาณเออไว้ตรงนี้เออจุดเดียวก็พอแล้วต่อไปคือหลังคาของเราเราจะทำหลังคาแบบไหนดีกันละทีนี้เออมาอย่างนี้มาอย่างนี้แล้วก็ดึงออกมาดึงออกมา อืมร้านเราเอาเป็นแบบนี้ แบบนี้แหละดีแล้วร้าน โอเคความสว่างทั่วถึง จุดป้องกันไฟไหม้ก็มี โอเคก่อนอื่นเราจะต้องไปเลือกพื้นที่ที่ดินก่อนที่นี่มันจะต้องเป็นที่ที่ ดีหน่อยเน็ตต้องแรงหรือเปล่าไม่เอาไม่เอาเน็ตแรง เดี๋ยวคนเขามานั่งกินฟรี เฮ้ยแต่คาเฟ่เน็ตแรงไว้ก่อนดีกว่า เน็ตแล้วเงินตรานางฟ้าคือเมื่อเจอกับโอกาสแย่ๆจะได้รับเงินเพิ่มนิดหน่อย เหมือนกับเงินตรานางฟ้าเลย โอ้ยใช่เอาไป กลิ่นอายความชั่ว จะส่งผลให้ซิมอื่นๆเกิดอารมณ์โกรธจากคำสั่งหยาบคายหรือก่อกวนง่ายขึ้นไม่เอาอะไรอินคาเฟ่ต้องมีต้องมา เสร็จแล้ว เดี๋ยวก่อน ร้านดูโคตรดี แต่ทำไมบ้านเราเป็นแบบนี้อยู่เนี่ย เฮ้ยทำบ้านให้ดูดีขึ้นมาหน่อย ก่อนอื่นบ้านที่ดูดีมันจะต้องมีไฟ เอาไฟมาก่อน โอเค ไฟดวงเดียวสว่างทั้งบ้าน คาเฟ่ดูอย่างดีเลย เป็นไงบ้างครับกับการสร้างคาเฟ่ของเราในครั้งนี้ ซึ่งคลิปหน้าของเราจะเป็นการเปิดคาเฟ่วันแรกเลย ทุกคนอย่าลืมมาดูกันนะครับ และเพื่อที่ทุกคนจะไม่ได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปถัดไปของเราอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามหรือว่ากดปุ่ม subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ เอาละวันนี้สำหรับการสร้างคาเฟ่ของเราก็จบไว้เพียงเท่านี้ เรามาดูกิจการในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบาย